สาธุ อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิอเวโลโหมิอัปปยาปัจโจโหมิอนิโคโหมิสุขีอัตตนังปริหารามิ สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพบุคลา สัพเพอัฏฐภา ภาวะปริยาปันนา สัพพะอิทธิโย สัพเพปุริสาสัพเพอริยาสัพเพอนาริยาสัพเพเทวาสัพเพมนุสสาสัพเพวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชชาอเนคาสุขีอัตนังปริหารันตุ อะราคาปมุญจันตุอายสาปมุญจันตุ นินทาปมุญจันตุสัพพทุกขาปมุญจันตุ รัตถสัมปติโตมาวิคัสสันตุรัตถยสะโตมาวิคัสสันตุ รัตถปสังขะโตมาวิคัสสันตุรัตถสุขามาวิคัสสันตุ กัมมสัทธากัมมกายาธา กัมมทายาธากัมมโยนิปมะพันตุ กัมมปฏิสรนังยัง กัมมปฏิสรนายังกัมมังกลิสันติ กัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาธาภาวิสันติ สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพบุคลา สัพเพอัฏฐภาวปริยาปนาสัพพะอิทิโย สัพเพปุริสาสัพเพอริยาสัพเพอนาริยาสัพเพเทวาสัพเพมนุสสาสัพเพวินิปติกา อเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ อาลาภาปมุญจันตุอายสาปมุญจันตุนินทาปมุญจันตุ สัพพะทุกขาปมุญจันตุรัตถสัมปติโตมาวิคัสสันตุ รัตถยสะโตมาวิคัสสันตุรัตถปสังสะโตมาวิคัสสันตุ รัตสุขามา วิคัสสันตุกัมมัสทากา กัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันตุกัมมปฏิสรนังยังกัมมังกลิสันติ กัลยาณังวาตปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ สาธุ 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 อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอแม่พระธรณีส่งบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ของข้าพเจ้า ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินทั้งไว้ทั้งที่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมเวรกรรมนั้น อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทุก อย่างที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านด้วยเถิด